ตัวข้างของคุณก็ได้เลยนะ
สวัสดีครับอมูลก็มาดูโชว์หมานั่นเองนะครับในบิ๊กซีนั่นเองนะครับ
อาจารย์ครับ ให้แต่เลยครับ แล้ว สั่งให้ละเอียดครับจะพูดเลย
ก็ถ้าเพื่อนอยากมาดูก็มาดูได้นะครับ แต่ว่าละครจบไปแล้วนะครับ
แต่เมื่อกี้บอกน้องก็บอกนะสุนัขดีดกีตาร์เพลงเสกโลโซ
ถ้าเพื่อนอยากดูหมาน่ารักน่ารักนะครับก็มาดูตรงนี้เลย
อ่ะ ขออาสาสมัครสองท่านสองคนครับมาเลยคนไหนดีรอรอรอนะครับวันนี้มี
อยากเอาไปเลี้ยงก็ เอาไปเลี้ยงเลยนะครับ
รางวัลผลิตภัณฑ์เจอไฮนะครับมาให้ด้วยนะครับมีเจอไฮเลยครับ นะครับน้องใบบุญนั่งลงหวัดดีที่สวยลูกหวัดดีค่ะตบมือต้อนรับเขาหน่อยค่ะ
ก็ มันก็จะมีชื่ออยู่นะครับ คือน้องใบบุญ
เจ็ดปีนะครับมาจากศูนย์ฝึกขอนแก่นนะครับมาจากขอนแก่น
และก็น้อง
ฝั่งซ้ายจะเป็นน้องโปเช
นะครับ นะครับเพิ่งเดินทางมาถึงนะค่รับนะครับมาจากขอนแก่นน้องใบบุญนะครับเปิดในโทรศัพท์มือถือท่านก็ได้นะครับแค่ท่านพิมพ์เข้าไปคำว่า
นะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ อ้วนๆใหญ่ๆนะครับ
สุนัขแสนรู้ขั้นเทพเมืองไทยครับจะเจอนะครับผู้ทั้งสามคนในมือคุณนั่นแหละ
คือน้องใบบัวนั่นเองนะครับ
นะครับโอเคครับเหมือนหุ่นปั้นเลยนะครับเหมือนตุ๊กตาไขลานเลยนะครับตัวที่สองครับตัวที่สอง เด็กชายโปเช่ครับโปเช่วันนี้ที่สวยลูกวันดีนะครับนี่ จากศูนย์ฝึกเวอร์ด็อกสระบุรีครับศูนย์ฝึกทหารเวอร์ด็อกสระบุรีนะครับเดี๋ยวมาดูความสามารถของเขาเยอะแยะมากมายครับเจ็ดปีเหมือนกันครับโปเช่ครับ ตัวที่สามครับนี่ก็เจ็ดเหมือนกันนะครับแต่เจ็ดเดือนครับ น้องใบบัวครับสวัสดีค่ะนะครับนะครับทุกตัวนะครับจะโชว์ขอโชว์ทีละตัวนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าสนามเล็กครับเดี๋ยวเราลงไปก่อนนั่งลงที่สวยสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งลงสวยไหม
เรามาดูการแสดงโชว์หมาด้วยกันได้เลยนะครับ
เดี๋ยวนั่งดูครับตัวหนูนั่งครับตะกร้าสวยไหมครับท่านผู้ชมสวยไหมสวยไหม
น้องใบบุญกำลัง
ไม่สวยอ่ะยืนดีกว่ายืนดีกว่ายืนครับตะกร้า
น้องใบบุญกำลังไปซื้อของนะครับ
ผมว่านั่งดีกว่านะ ผมว่ายืนดีกว่านะ
หาบ
ผมว่านั่งดีกว่านะ
ถือ คาบตะกร้าเลยนะครับ
หรือยืนดีกว่า เนี่ยยืนดีกว่ามั้งผมว่านั่งดีกว่าคาบนั่งยืนดีกว่ามั้ง
น้องดูครูฝึกแกล้งให้ลุกนั่งลุกนั่งนะครับแต่น้องก็ทำได้นะครับ
นั่งดีกว่านั่งดีกว่าผมว่ายืนดีกว่าเอาพอแล้วคุณบุญเลี้ยงครับ นี่ครับทำไมนะครับ
ก็สวัสดีครับอบุญก็
พูดยังไงครับ
มาดูหมานะครับ
โอ้ถอดแมสออกก็ได้ครับท่านผู้ชมครับจมูกดังเลยนะครับ
มีประกวดหมา เจอ
ลาบไปหน้ากองเลยอาจารย์ครับขอตบมือให้หน่อยค่ะ เอาทีละตัวดีกว่าเนาะนะครับอาจารย์ครับสุนัขนี่เดินเป็นเลขแปดครับท่านผู้ชม ตัวที่สองครับตัวที่สอง เดินเป็นตัวเลขเลขอะไรครับอาจารย์เลขอะไร เลขอะไรท่านผู้ชม เลขศูนย์นะครับแปดศูนย์นะครับขายนาซื้อก็ไม่พอแล้วครับ นี่ครับขอแค่แนะนำตัวเท่านั้นนะครับ อาจารย์ครับวันนี้ โอ้เจ็บจริงๆด้วยครับเออเออเออพอมาโอ้ยท่านผู้ชมครับสุนัขอีสานขาเจ็บครับเออเออ
อบุญก็ มาดู เดี๋ยวเรา
เออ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 นั่นแน่
เรามาดู เรามาดู
หวัดดีค่ะอันนี้
เรามาดูประกวดหมานะครับ
น่ารักครับท่านผู้ชมดูแล้วครับ
เดี๋ยวเราให้เดี๋ยวเราดูนะครับ
อาจารย์ครับ สัปดาห์มีกี่วันครับ มีเจ็ดวันสมมติว่าอาจารย์สองวันอังคารค่ะ สามวันพุธค่ะ สี่วันห่วงนะ อย่ายกมือน้องเขาคิดมากน้องคิดมากไม่กี่พี่พี่ก็ยกกี่นิ้วเนี่ยหนูอย่ายกลูกนะเอออาจารย์สามห่วงนะขอดูครับสุนัขกระโดดลอดบ่วงแรกครับโดดลอดบ่วงบ่วงแรก บ่วงแรก บ่วงที่สองบ่วงที่สองบ่วงขาขาหน้าขาหลังลูกขาหลัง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 
อาบุญสนุกอาบุญสนุกมากนะครับที่หมาเล่นตลก หัวเราะใหญ่เลยนะครับอบุญ
ขาตรงไหนตรงไหน โอ้ยขอกอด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 คันหูไม่รู้เป็นอะไร ตบมือให้หน่อยครับ แหมสั่งได้ครับท่านผู้ชมสั่งได้นะครับ อาจารย์ครับแล้วถ้าห่วงเล็กๆไหมแต่สุนัขจะโดดได้ไหมครับอ่ะขอดูครับกระโดดลอดห่วงฮึด นั่นแน่ ฮึด ไว้ติดห่วงอาจารย์ไม่รู้เรื่องเลยเอาเออไม่ไม่ไม่ ฮึด ฮึด ตัวติดหัว น้องก็หัวเราะพอใจ อืดอืดอืดโอ้มีเสียวด้วย มีเสียวด้วยนะโอ้โห ตายนะเนี่ย นับหนึ่งถึงสามจากกระโดดกันเองนะหนึ่ง สองสาม ตาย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 ตบมือให้หน่อยค่ะ เขาไม่ยอมนิ่งนะครับท่านผู้ชมเขาไม่ยอมกระดุกกระดิกทางไหนล่ะหนึ่งสองสามนั่นแน่โดดเชือก
โอ้โหเก่งมากเลยครับ
ท่านผู้ชมสุนัขโดดเชือกครับท่านผู้ชม ขอกอดหน่อยนะขอกอดหน่อย นั่นแน่ นะครับสั่งได้นะครับ อาจารย์ เมื่อกี้ผมเห็นตัวยังไม่ตายยังไม่ตายโอเค ปัง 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 ปังแอบตายแล้วครับท่านผู้ชมครับ
หมาแกล้งตายนะคะ
แกล้งตายครับท่านผู้ชมแกล้งตาย เออเอาแล้วครับสุนัขตัวนี้นะครับจะทำการแสดงครับทำสิ่งยากในชีวิตครับน้องบัวตองเข็นครกขึ้นภูเขาลูกบัวตองครับมาเลยครับ นี่ครับนี่ใช้แรงงานครับท่านผู้ชมไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะเอาเข็นนิดนึงลูกติดอะไรเนี่ยเออไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะนั่นไงครับนี่เข็นครกขึ้นภูเขาค่ะเป็นไงอาจารย์ตีไหมอย่างงี้ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องคิดว่าจะตกไหมลูก ตกแน่นอนเลยอย่างนี้ตัวไหนจะเดินได้ใช่ไหมมาดูนะครับเราจะเดินให้ไปสุด นะครับไปเลยนะพร้อมไหมครับ ถอยครับ ตายตายจะตายไหมเนี่ยตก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  เสียวเสียวเสียวตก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  นะครับในโทรศัพท์มือถือท่านนะครับแค่พิมพ์เข้าไปคำว่าสุนัขแสนรู้ขั้นเทพประเทศไทยนะครับพิมพ์ดูครับคุณจะเจอนักแสดงตัวนี้นะครับแต่ก็สามารถปิดตาเดินบนถังได้นะครับในช่องสามนะครับแต่ช่วงหลังนี้ตาไม่ค่อยดีครับปิดทีไรหัวทิ่มทุกทีครับ ถอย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 ตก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  เฮ้ยตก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 เฮ้ยตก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 เสียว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 อาจารย์อะไรนะตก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  เฮ้ยตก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  พร้อมแล้วเริ่มค่ะ อืม โคตรมันเลยอ่ะ น้องข้างหน้าก็อ้าปากเลยเพลงอะไรคุณแม่ขา เสกลูกเสก เสกกระโปโล และเสียงตบมือจะไม่มีให้หน่อยแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โห นี่เอาละครับโบเช่พร้อมไหมโอ้โหพี่ซีเก็บเสร็จลุกขึ้นมาโบเช่โบเช่ ผีกองกอยมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ต่อย ผีกองกอย ต่อยพอแล้วครับตบมือให้หน่อยค่ะต่อยต่อยเรียบร้อยกับผีจีนโอ้โห พอแล้วพอแล้ว เออเดี๋ยวมาดูผีแดกคูล่าบ้างครับโดดนะลูกนะ เงา อุ้ยทำไมไม่โดดล่ะคะอีกทีที่โดด หนูมาเล่นมุกค่ะ โดดไหนลูกโดดโดด เรื่องอะไรหนูจะโดดไปละโอ้ยนึกว่าจะโดดครับเอ้าอาจารย์ขอสเปซบอร์ดให้น้องก็หน่อยสิ ไปเลยครับนี่ครับตัวเล็กเลย นี่ครับยากเลยครับที่จะ อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีเอ็น เอ็นโอ้ รายการต่อไปเลยอาจารย์ อ่าขอเต้นซิกแซกครับมาเลย มาเลยครับขึ้นมาซิกแซกเลยครับ โอ้จะวิ่งกี่ขาดี
สามขาครับ
เอาแค่สามขาเหรอ ขาขาเจ็บซิกแซกนี่นะขอดูขาซ้าย ขอดูขาขวา ขอดูขาซ้ายขาขวาไม่เป๊ะนะ ถ้าไม่เป๊ะไปเลยครับ ติ๊งดิ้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 งเฮ้ยดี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 ขอสองขาได้ไหมอาจารย์ สองขาไป นั่งลงสวัสดี ตบมือให้หน่อยค่ะ น่ารักเลยครับอาจารย์ติดตั้งห่วงซิกแซกเลย เด็กชายโปเช่นะครับที่เป็นสุนัขที่กระโดดซิกแซกครับ อาจารย์นั่งลงก่อนครับโดดซ้ายขวานะอาจารย์นะ พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วไปเลยครับโดดเลยครับโปเช่ทางไหน โอ้โหคุณพี่ เอ็ม ซี คนสวยบอกเฮ้ยคุณพี่มีขนมโอ้โหมีขนมหลอกก็บอกเนี่ยโดดติว ติว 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 ไปทางนี้ โอ้โห โอ้ที่ไหนได้คุณพี่ซื้อขนมมา โอ้โหก็มาหลอกทีมงานพวกผมพวกผมก็วิ่งไปข้างหลังจังละหนึ่งสองสาม กลับหน้า นี่ครับเวลาพลาดเห็นไหมครับเรากลัวสุนัขเราจะเจ็บนะครับเราต้องแพ้พลาสติกทั้งหมดเลยขออีกทีลูกขออีกที มาแล้วครับใบบุญมาลูกมา ขออีกทีมาแล้วครับใบบุญโดด โดดกลับมา โดดกลับมา ตบมือให้หน่อยค่ะ ขอแล้วครับเก็บไปครับ เอาแล้วครับขอเก้าอี้สองอันครับอาจารย์ครับ อยู่นี่ ชุด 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 ชุดมันติดฟันเนี่ยชุด เร็วเร็วเร็ว ตบมือให้หน่อยครับครับโดยการชูบาสครับท่านผู้ชมอยู่เฉยๆนะครับไม่ต้องกระดุกกระดิกนะครับแฮนด์บาสคุณพี่เขาอ่านะครับปิดไว้ตรงนี้แล้วครับเอาละครับทางไหนซ้ายเฮ้ยทางนี้ทางนี้ เอาเอาโอ้กลัวมากลัวกลัวอะไรสักมาเลยอีกที ดิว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 เอาแล้วครับจะถึงหรือไม่ทางไหนครับทางไหนทางไหนครับไม่ต้องไม่ต้องหลบเขานะครับเขาจะหลบคุณเองนะครับโอ้โหดูท่าเดินครับเซ็กซี่มากเลยครับนี่แหละครับลิซ่าครับท่านผู้ชมน้องลิซ่า โอ้โหถ่ายโฆษณาได้สองร้อยล้านครับอยู่ไหนอยู่ไหนไม่ต้องหลบครับไม่ต้องหลบเราหลบคุณเองอยู่ไหน ปรบมือให้หน่อยครับ โอ้โหนะครับน่ารักมากครับน้องใบนาไม่เอาครับสุนัข เจ็ดเดือนครับนะครับถึงห้าปีในการฝึกผมว่าไม่จริงอ่ะพวกผมฝึกตั้งแต่สองเดือน นะครับนี่คือลวดสลิงครับ ครั้งที่สองเขาเกิดนะครับวันเกิดเขาหลังโควิดนะครับชุดที่สองนะครับ เขาบอกว่าไม่มีรอบสี่หรอก ท่านผู้ชมครับมาถึงครึ่งทางแผ่นดินไหว แปดจุดเก้า ลิตร จะไหวอะไรตอนนี้ จะไหวอะไรตอนนี้ เสียวนะเนี่ย เสียวค่ะเสียวโอ้ยผมจะตายไหมเนี่ย ค่อยๆนะคะ อาจารย์โอ้ดูขาสั่นครับแต่จะจะตายจะจะตายไหมเนี่ย จะจะตายไหมจะจะตายไหมเนี่ย นั่นแน่นั่นแน่ โอเคค่ะ สังเกตดีๆนะครับไม่มีบันไดนะครับเขาต้องปีนป่ายขึ้นเหมือนลิงครับ ไม่มีสุนัขตัวไหนที่ไม่ใช้บันไดนะครับตัวนี้เป็นลิงครับขาไม่ถึงครับ อืด แท้ที่จริงขาถึงนะครับ ทุกนี้ โอ้โห อาจารย์ขึ้นได้เลยใช่ไหมแผ่นดินไหวไหมสิบลิตรครับ สะพานขาดครับสะพานขาดครับขาดออกไปเลยอาจารย์ออกข้างหน้านู้นเลยสะพานขาดโดดเลยอาจารย์โดด โดด น้องรับโลกโอ้จะหัวใจว่าและคูณ เป็นตาถอยหลังบนลวดครับหนึ่งเดียวในเมืองไทยที่ทำได้ครับน้องใบบุญครับนี่นะครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับปิดตาบนลวดสลิงได้หนึ่งเดียวในเมืองไทยครับน้องใบบุญครับ อะไรอีกอะ ฮะ อะไรนะ โตนโอ้ยลาวชิบหายเลยครับเขาเรียกว่าโดด นักแสดงโตนโตนครับโอ้บ้านนอกมากเลย โตนวะนี่แม่โอ้ยไม่อยากพูดเลยขึ้นห้างก็โตน ได้ไหม พูดดังๆพูดอีก พูดอีกเขาพูดอีกร้อยครั้งเขาก็จะไม่ถอยครับเพราะว่าขาเขาสุดทางหมายความว่าเหมือนคนตาบอดใช้ไม้เท้าคำทางเนี่ยท่านผู้ชมครับ แบบเมื่อรู้ว่าข้างหน้าเป็นเหวก็จะไม่ถอยครับและเสียงตบมือจะไม่มีให้หน่อยเลยครับท่านผู้ชม ง่ายๆอย่างนี้ฝึกถึงสามปีนะครับนี่ครับง่ายๆอย่างนี้แหละครับฝึกถึงสามปีนะครับไปดูในมือคุณได้นะครับโทรศัพท์มือถือนะครับอาจารย์ทำไมไม่เอาอะไรลองเนี่ย ค่อยๆนะเนี่ย อันตรายนะเนี่ย ค่าตัวก็แพงมากครับตัวสุนัขตัวนี้ ลูกชิ้นสองลูก
ถ้าเพื่อนๆอยากมาดูการแสดงโชว์หมานะครับ
เมื่อคืนรักกันมากครับ
ก็มาได้ที่
ทอดปลาทูให้สุนัขกินครับ ตัวเองกินเนื้อหมดเลยครับ เอาก้างให้สุนัขกินครับ
ที่บิ๊กซีแล้วก็
รักกันมากเลย
เซ็นทรัลมารีน่านะครับ
เมื่อเช้าเป็นไงบ้างไอไอติม
วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปดนะครับ
เขากินไอติมหมดครับเอามาให้สุนัขให้สุนัขเลียไม้ติมเลยใช่ไหมโอ้ผมอยากจะบีบคอมันรักกันจริงๆค่อยนะ
ยังมุนขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ค่อยๆนะ
กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งคลิปใหม่ด้วยนะครับ
ไอติมก็ไม่ให้กินให้ให้เลียแต่ไม้ ค่อยๆนะ อย่าไปทำนะครับเด็กๆอย่าไปพาสุนัขทำแบบนี้นะครับพลาดพลั้งขาหักได้นะครับสุนัขตัวนี้ผ่านการฝึกมาตั้งแต่เด็ก
สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนกับ หมา นะครับ
ๆ เลยนะครับ
บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า
ตบมือให้หน่อยค่ะ ที่สุดของรายการโชว์ครับคือรายการนี้นะครับ